เออ เอามาจับ
อ่ะปาย วันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
moment เป็นยังไงบ้าง
พวก moment เป็น moment ที่อบอุ่น เป็น moment ที่อบอุ่นมากเลยครับวันเกิดในปีนี้ ก็มาในธีม Have a Day ทุกคนไปให้กำลังใจกัน แล้วก็ไปร่วมสร้างความทรงจำด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนุกธนดลก็ไปเพื่อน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 ๆทุกคนไปร่วมแสดงความยินดี
อืม
ใช่ครับ
แฟนๆเนี่ยเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ในงานประมาณ สามพัน กว่าท่านเลยครับ ใช่
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย แน่นๆเลยครับ
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนคลับจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยตอนแรก
ทีแรกคิดว่าประมาณประมาณพันกว่าคน แต่แต่เกินคาดมากเพราะว่าหน้าประตูอ่ะก่อนประตูจะเปิดอ่ะคนรอหน้าประตูประมาณ สองพัน ท่านเลยครับใช่
พอมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างแฟนมารอแบบโอ้โห
มันดีใจมันแบบปลื้มมากที่แบบว่า เป็นครั้งแรกที่จัดงานที่กรุงเทพด้วย เราก็เลยแบบว่าคาดหวังมาก อยากให้ทุกคนมารวมกันเยอะๆ
แต่ไปไม่น้อยไม่ไม่กลัวแบบแฟนๆต่างจังหวัดน้อยใจหรอว่าแบบไม่ได้ไปจัดต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปีที่แล้วเราจัดที่ต่างจังหวัดไปแล้ว ปีนี้เราเดี๋ยวเขาจัดกรุงเทพหน่อยนะ มันน่าจะใกล้ทุก ใช่ครับ
มีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับไหม ต่างมาจากแบบ ไกลสุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีมามาจากเรา
โอ
ใช่ครับผมเดินทางมา
้
แล้วก็มีมาจากปากใต้ยะลาก็มาครับใช่
แต่ก็มี live stream ก็เป็นพันคนหลายพันคน
live stream หกพันท่านครับ ที่อยู่ในในในกลุ่ม
คือปีนี้ก็คือแบบจัดเต็มมากปีที่ยี่สิบเก้าของปาย
จัดเต็มเพราะว่าปีหน้าก็เลขสามแล้วครับ ก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยปีนี้
เออ กดดันไหมปีนี้จัดเต็มแล้วปีหน้าเลขสามแล้วด้วย
ปีหน้าน่าจะเป็นแบบเป็นเป็นคนปวดหลังธรรมดานอน
เอออ่ะ
ที่แฟนคลับให้
อะไรนะครับ
คนโฟกัสเป็นแบบว่าที่แฟนคลับมอบ
ก็ปีนี้ก็ยังคงมีเหมือนใช่ครับผมก็ยิ่งใหญ่ เพราะว่าคนที่ให้ถ่ายรูปข้างๆอยู่ใช่ครับ
หลักล้านหลักล้านเลยไหม
ก็
เกินเกิน
ก็เกือบเกือบครับวันนี้มีเค้กยี่สิบเก้าชั้นใช่
เออ
เงินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
เค้กเงินครับใช่ใช่ใช่
อะไร ของขวัญหลายคนเขาลุ้นของขวัญพี่นุ๊ก
ของขวัญ
รถสปอร์ตสรุปรถสปอร์ต
ขอบคุณสำหรับรถสปอร์ตที่ซื้อให้ด้วยนะคะแบบว่าเกินคาดมาก
เออ
ไปไหนก็พกพาไปได้สะดวกมาก บังคับไว้ผมเองครับ
ผิดหวังไม่เห็นของขวัญตอนแรกแบบเป็นรถสปอร์ตจริงๆแต่มาเป็นแบบของแบบ
ไม่ไม่ผิดหวังครับดีใจดีใจมาก ไม่ว่าจะเป็นรถ รถสปอร์ตแล้วก็มีกำไรที่มอบให้ด้วยใช่ครับ
เออ
อยากได้อันไหน
ก็อยากได้รถสปอร์ตเหมือนเดิมครับ เออ
ของขวัญให้ตัวเองมีอะไรบ้าง
ตัวเองปีนี้ที่อยากอยากจะ รอยยิ้ม มอบรอยยิ้มให้กับ
อ่าแล้วโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแบบเตรียมตัว
ใช่ ตัวมีโปรเจกต์เดือนหน้ามีโปรเจกต์รักนัตวาน
อ่า
อ่าครบรอบห้าปี
ก็เป็นของขวัญที่จะมอบให้แฟนๆด้วย
ใช่ครับ
วันไหนนะวันไหน
เอ่อประมาณปลายเดือนมิถุนาครับ
อ่า ไปเดือนมิถุนา
ได้ครับ
เพลงใหม่เรามาหรือยังคะ
เพลงใหม่มาแล้วครับเพลงใหม่ฝากด้วยนะครับ บี วาย เอส ปล่อยในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนี้ครับ
เป็นแนวเป็นเพลงแนวไหน
เหมือนเดิมเลยขอบคุณแฟนคลับครับ
เหมือนเดิม <laughs> เอาเหรอ
ใช่
ก็คือเป็นเพลงที่มอบให้แฟนคลับด้วย
ใช่ครับ
ก็คือจะได้ฟังกันวันนั้นเลย
ได้ใช่ครับ
รอฟังสดอะนะ
ก็ตามจริงทุกคนได้ฟังสดแล้วในวันเกิดอ่าแต่วันที่ยี่สิบสามมีปล่อยเพลงเต็มครับ
อ่า อ่า เอ็ม วี มีด้วยใช่ไหมฮะ
มี เอ็ม วี ด้วยครับ
โอเค
อ่า
อย่างเรื่องทำบุญเหรอคะพี่ปายเรื่องทำบุญกับแฟนคลับเรามี มีโปรเจกต์กับที่วัดขอนแก่นอะไรอีกไหม
ปีนี้มีมีโปรไปร่วมทำแล้วก็คือกระเบื้องของโบสถ์ใช่ร่วมแล้วครับ
ของที่
ของที่วัดใบบุญผาสุกการามจังหวัดขอนแก่น
แก่นก็คือร่วมงานร่วมกับทางพี่นุ๊กด้วย
ก็ร่วมด้วยกันครับแล้วก็มีการการสร้างเมรุที่วัดศาลาแรงด้วยครับ
ถึงไหนแล้วครับ
เมรุก็
เสร็จยังอะไร
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ก็ยังคงทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่เพราะว่าเรามาจากคู่บุญ
หลังจากนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกไหมงานใดๆอะไรอย่างเงี้ย
มีโปรเจกต์คู่กันอีกแน่นอนครับ
ก็รอติดตาม
อ่า รอติดตามเลยครับ แน่นอนครับ
โอเค เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
Welcome to Star Society.